สวัสดีครับนักเรียนที่รักครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกียรติบัตรนะครับ มาเริ่มกันเลย เปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ ให้นักเรียนตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ บันทึกไว้ในตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ให้ชื่อว่าเกียรติบัตร ก็ครูตั้งชื่อว่าเกียรติบัตรสี่นะครับเพราะครูมีงานเก่าอยู่แล้ว บันทึก ให้กำหนด ค่าความปลอดภัยนะครับในการเปิด มีการเข้ารหัส ทำให้เป็นกิจนิสัยนะครับ ต่อไปก็ออกแบบ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับหน่วยที่เหมาะสมควรจะเป็นเซนติเมตรนะครับ ในกรณีที่ของใครเป็นนิ้วอยู่นะครับให้ไปที่แฟ้มนะครับแล้วก็มาที่ตัวเลือก ขั้นสูงนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมานะฮะ แสดงหน่วยวัดนะครับตรงนี้ต้องเป็นเซนนะครับถ้าของใครเป็นนิ้วอยู่อย่างนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะครับ ตกลง อ้าวต่อไปก็กำหนด เค้าโครงหน้ากระดาษและก็ขนาดกระดาษครับระยะขอบต่างๆนะ คลิกปุ่มนี้นะวางให้เป็นแนวนอนนะครับ ระยะขอบเนี่ย กำหนดให้เป็น หนึ่งจุดห้า เซน คลิกลงมานะ หนึ่งจุดห้า เซนทั้งสี่ด้านเลย ตอบตกลงนะครับ ฟอนต์ที่ใช้นะครับให้เป็น Bovaria Bovaria New นะครับขนาด สิบแปด ชิดกลางนะ กำหนดย่อหน้า ให้เป็นหนึ่งเท่ากับ สิบสอง หนึ่งเท่านะครับ สิบสอง point เนี่ยหมายถึงว่าเมื่อมีการ enter ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับมันก็จะเพิ่มให้อีก สิบสอง point นะครับตอบตกลง เราจะ enter สักสามครั้งนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับเราจะ กำหนดให้เป็นโลโก้นะครับ เริ่มพิมพ์ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ กด Shift Enter ขึ้นย่อหน้าใหม่ อันนี้ให้พิมพ์ชื่อสมมุติไปก่อน สมมติว่าเป็นการแข่งขันกีฬาภายในนะครับ ขึ้นย่อหน้าใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่ครับ กด Shift Enter ต่อไปขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ Shift Enter ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายเหล่านี้นะครับ อย่างเงี้ยหมายถึงกด Shift Enter นะครับ ถ้าอย่างนี้หมายถึงกด Enter นะ นะครับ ข้อความ เราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมากำหนด ขนาดตัวอักษรนะครับ หรือย่อหน้าให้เหมาะสม กับเกียรติบัตรนะครับ ส่วนนี้นะครับที่เป็นส่วนหัวนะฮะ เราก็มาเลือก ตัวอักษรนะครับ ตอนนี้มันเป็น Bavaria New อยู่นะ เราอยากจะเลือกแบบอื่นนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการก็คือเรา ดูจากตัวอย่างตรงนี้นะครับ ว่ารูปแบบมันเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้อักษร Bavaria New ถูกเลือกอยู่นะครับ นั่นก็กดลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัวอย่างตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะครับ อาจจะสักยี่สิบ point ก็กดเลือกมาครับ ถ้าเจอตัวอย่างที่ชอบนะก็ก็ตอบตกลง สมมติว่า ลีลาวดีตัวนี้นะครับครูต้องการตัวนี้ตอบตกลง ครับอาจจะให้มันใหญ่ขึ้นก็เป็นยี่สิบ point ตัวนี้นะครับนี่ก็เลือก เลือกอักษรอาจจะให้มันแตกต่างนะครับกดลูกศรลงมานะครับเลือก ว่าจะเลือกแบบไหน สมมติครูเลือกตัวนี้นะทาโอมาตอบตกลง สิบแปด point ตรงนี้ครูอยากจะให้มันห่างหน่อยนะครับ ก็ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มข้างหน้าเป็นสิบแปด ครับ อาจจะเพิ่มข้างล่างอีกนะครับ เฉพาะเฉพาะส่วนชื่อนะครับข้างล่างก็ให้สิบแปดนะเนี่ย นะครับโอเค ตรงนี้เราจะใส่ รูปภาพที่เป็นโลโก้นะ โลโก้เนี่ยครู ก็ได้เตรียมมาให้แล้วนะครับ ชื่อว่าโลโก้นะครับ ให้นักเรียนไปที่แทรกนะครับแล้วก็รูปภาพ เก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ คลิกเลยครับก็แทรกเข้าไป สังเกตว่าขนาดมันจะใหญ่นะครับจะใหญ่ เรามาตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนขนาด ให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบตกลงนะครับ เมื่อตกลงแล้วปุ๊บเนี่ยก็มาจัดรูปภาพนะครับ ให้รูปภาพเนี่ยมันสามารถจะเคลื่อนย้ายได้นะครับ คลิกแล้วก็มาที่เอาไว้ข้างหลังข้อความนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วมันก็กดคีย์บอร์ดนะครับลูกศรบนล่างซ้ายขวาเนี่ยเพื่อเลื่อนตำแหน่ง หรือจะใช้เมาส์ไป คลิกนะครับแล้วก็ลากก็ได้ จัดให้มันเข้ากึ่งกลางนะครับเนี่ยเข้ากึ่งกลาง เราก็จะได้ เกียรติบัตรนะครับ ทีนี้ถ้าหากจะใส่กรอบด้วยนะครับก็มาตรงนี้นะครับ ใส่เส้นขอบนะกรอบเนี่ย เส้นขอบหน้ากระดาษนะครับ ให้เลือกแบบธรรมดาก็คือเป็นเส้นธรรมดานะครับ แต่ถ้าอยากจะให้เป็นงานศิลป์ก็มาเลือกตรงนี้นะก็ก็คลิกดูนะครับมีอยู่หลายแบบ ก็เลือกเอาสักแบบหนึ่งนะฮะ อืมเช่นคุณต้องการแบบนี้ นะครับก็ตอบตกลง ครับก็จะเป็นเส้นขอบขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่พอใจก็ไปเลือกใหม่ ไปเลือกรูปแบบใหม่นะครับ เลือกรูปแบบใหม่ เช่นเลือกแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทำอะไรได้บ้างมีแรงเงาได้บ้างนะครับเนี่ยเป็นรายละเอียดนะตัวเลือก ตัวเลือกนี่ก็ วัดจากขอบกระดาษหรือวัดจากขอบข้อความ ตอบตกลง ตกลง สมมติว่าจะเอาแบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้แล้ว เราก็บันทึกซ้ำอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้เกียรติบัตรครับ กรณีกรณีนี้ก็คือเรามี เกียรติบัตร ซึ่งออกไว้กับคนหนึ่งคนนะครับ แต่ถ้าหากต้องออกกับคนเป็นร้อยนะครับ แล้วก็มีข้อความที่ต้องเปลี่ยนแปลง เราก็อาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับออกเกียรติบัตรให้กับ ใครคนใดคนหนึ่งนะครับหนึ่งคนนะก็ง่ายๆก็พิมพ์โดยตรงไปเลย นะครับโอกาสต่อไปเราก็จะมาฝึกทำเกียรติบัตรในลักษณะที่ออกหลายฉบับนะครับ ก็บันทึกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าจบนะครับสำหรับกิจกรรม ชิ้นที่หกนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนลองฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ